โดรนจับภาพช้างป่าเจ้างางามขาอักเสบบวมผิดรูป ชาวบ้านดีใจพบเสียทีหลังพยายามบูรณาการเร่งติดตามหานานห้าวันจนพบว่าเดินวนอาศัยกินใบไผ่ในป่ารกทึบระหว่างสันเขาท้ายวัดป่าเขาน้อยในอำเภอประสานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเตรียมระดมเจ้าหน้าที่อาสากว่าห้าสิบนายร่วมช่วยทีมหมอสัตวแพทย์ยิงยาเคลื่อนย้ายไปอนุบาลรักษาในเขตรักษาพันธุ์ นายทนงศักดิ์ พานิกรหรือผู้ใหญ่ยิ่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านเกาะลอยตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวขณะที่ร่วมทีมปลัดอำเภอท่าตะเกียบอาสาอบต.คลองตะเกราเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ชุดโปร่งก้านเหลืองว่าตอนนี้ชาวบ้านพระสงฆ์ดีใจมากหลังทราบว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ร่วมบูรณาการตามรอยจนใช้โดรนตรวจจับภาพพบช้างป่าเจ้างางามได้แล้วเดินวนอาศัยกินใบไผ่ในป่ารกทึบระหว่างสันเขาท้ายวัดป่าเขาน้อยเพราะจะได้มีการรักษาและความตึงเครียดของชาวบ้านจากการที่ช้างป่าเจ้างางามหักโค่นกินพืชสวนจะได้มีทิศทางที่ดี ทางด้านนายอำนวยเกษตรสินนุกูลนายอำเภอท่าตะเกียบพร้อมด้วยปลัดอำเภอและ อาสาอำเภอท่าตะเกียบได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่า หลังบูรณาการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่ากระบกคู่พร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านเกาะลอยในการลงพื้นที่ตรวจสอบช้างป่าชื่อเจ้างางาม ซึ่งมีอาการขาบวมผิดรูปปรากฏว่าเป็นช้างป่าที่เจ้าหน้าที่เคยให้การช่วยเหลือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัดบ่วงพรานที่รัดข้อเท้าขวาจึงทำให้ช้างขาบวมผิดรูปเดินไม่เป็นธรรมชาติ ท่านนายอำเภอท่าตะเกียบยังบอกว่าในเบื้องต้นประสานสัตวแพทย์เข้าตรวจสอบหาทางช่วยเหลือโดยมอบหมายเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนดำเนินการเคลื่อนย้ายช้างป่าออกจากพื้นที่ชุมชนเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างโดยต้องมีการระดมเจ้าหน้าที่อาสาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ต่ำกว่าห้าสิบนายในการปฏิบัติการนี้แต่ในสองวันนี้ขณะที่รอทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ทำหนังสือประสานขอรับการสนับสนุนในการยิงยาซึม ต้องจัดกำลังวางแนวพยายามต้อนให้ช้างป่าเจ้างางามออกมานอกป่ารกทึบซะก่อน ให้ออกมาอยู่ตามสวนที่โล่งเพื่อความปลอดภัย save คน save ช้างในการยิงยาซึมช้างป่าเจ้างางามที่ตัวโตสูงใหญ่ก่อนนำไปรักษา ที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนต่อไป
ตอนนี้หลังที่ผู้ใหญ่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์ชาวบ้านชาวบ้านรู้สึกดีใจไหมครับพระสงฆ์อะไรแบบนี้ครับ
ดีใจมากครับ เพราะว่าหนึ่งด้วยกับ จะเขาอยากจะช่วยเขาช่วยช้าง เพราะว่ารู้สึกอาการเจ็บเขาจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ครับผม
จะได้ไปรักษา
จะได้รักษาแล้วก็ห่วงความปลอดภัยของชาวบ้านด้วย เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่ไม่หากินไกลจากพื้นที่เลย เพราะว่ามันใกล้น้ำ
ครับ
อ่า วัดเขาน้อยกะแล้วก็มีกลุ่มบ้านคนอยู่สองหลังอยู่ท้ายท้ายวัด
ครับ เพราะว่าพืชผลก็เสียหายไปเยอะด้วย
ครับผม ก็โอ้เสียหายครับผม แต่ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็
ดีใจ
ดีใจโล่งอกไปหน่อยครับว่าว่าจะได้รับการอ่าไอไปรักษาครับผม
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับพร้อมกับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่ากระบอกคู่นะครับก็ได้เข้าไปค้นหาตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอก โดยนำโดรนกันค้นหาก็พบว่าพบช้างตัวดังกล่าวที่ช้างที่ป่วยเนี่ยนะครับเขาเอาไปอยู่ในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับโดยเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณนั้น
ก็คือเตรียม
เตรียมการที่จะต้อง
ไปอนุบาลรักษา
ใช่ครับไป
ที่เขต
ใช่ครับเอาไปรักษาที่เขตคือคือคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าเกิด เรา จะต้องยิงยาสลบและเพื่อรักษาเนี่ยมันจะต้อง เตรียมการพอสมควรแล้วก็ต้องแน่ใจว่าปลอดภัยชาวบ้านปลอดภัยนะครับซึ่งเนี่ยก็จะเอากำลังเจ้าหน้าที่ที่ตึงตึงกำลังไว้เพื่อไม่ให้ช้างเข้าไปในป่า
อืม ครับ
นะฮะเพื่อเพื่อคอยโอกาสที่จะประสานทั้ง
อืม
สัตวแพทย์แล้วก็ทีมงานที่จะเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับซึ่งต้องใช้เจ้าหน้าที่อย่างน้อยเนี่ยคนที่จะช่วยกันเนี่ย
ครับ
นำสัตว์ขึ้นรถเนี่ยนำช้างขึ้นรถเนี่ย จำนวนอย่างน้อยห้าสิบคนเพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมการพอสมควรนะครับตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับ
อยู่ระหว่างประสานงานเพื่อจะนำ ช้างที่ป่วย ขาเจ็บตัวนี้นะครับ นะครับเพื่อเอาไปรักษาในเบื้องต้นเนี่ยทาง ปศุสัตว์ที่ ที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็แจ้งว่าช้างตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเดียวกันที่เขาพบเมื่อปีหกสิบสี่
ครับ
ซึ่งช้างตัวนั้นน่ะติดบ่วง
ครับ
ติดบ่วงมานะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ ปศุสัตว์เนี่ยของ กระบอกคู่เนี่ยเขาก็เข้าไปดูเข้าไปเพื่อจะรักษา ปรากฏว่าบ่วงมันหลุดไปแล้วแต่ว่าขาเนี่ยผิดรูป
ครับ อักเสบ
ขาเนี่ยผิดรูปนะครับ แล้วก็เดินกระเพกกระเพกอยู่อย่างนั้นนะฮะ ต่อมาเนี่ยก็ ก็ไม่ไม่ได้มาไม่ไม่ไม่ได้พบช้างตัวนี้อีกเพิ่งจะมาเจออีกเมื่อปีนี้นะครับนะครับ
อืม ครับ
ก็เลย วางแผนกันว่าอยากจะเอาช้างเนี่ยออกมาจากชุมชนนะนะครับจะให้ปลอดภัยทั้งช้างแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เด้อ จังบ่ได้ขึ้นมา นั่นอยู่โยคนละอยู่หวยคนละ
สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน